เคยป่ะ
All the time to keep you off my mind. Ooh.
โอ้โอ้โอ้ใส่ เอาหรือใช่ กินกินมาไหมโอ้โอ้โอ้
เคยป่ะ
เออเหรอนั่งรถอยู่เนี่ยกูออกเร็วแล้วเนี่ยมันไฟแดงไหมกูแหกมาเรื่องอะไรบ้า มึงถึงแล้วใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงรถติดเหรอ เกรงใจเขานะเนี่ย เสียงกูดังหมดแล้ว ฮัลโหล เออแป๊บนึงรถติดอยู่
เคยป่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ขับรถภาษาอะไรวะ
เคยป่ะ
โหพี่ โคตรเหม็นเลยไปขี้เหรอพี่โห
ไม่ใช่ ไม่ต้องเขินธรรมดาผมก็เคยเป็น
เคยป่ะ
เอาบางแสนกรุงเทพเร็ว
เอาป้า เฮ้ยต่อแถวดิวะโอ้โห เอานี่ก็อีกคน อะไรกันวะ เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยประเทศไทยนะฮะ คนมีน้ำใจมันยังเหลืออยู่อีกไหมฮะ วินัยอะมีกันบ้าง
เคยป่ะ เคยป่ะ
อ้วนเข้าไปข้างในหน่อยคนเขาขึ้นไม่ได้ บอกว่าเถิบในเข้าไปไงข้างในว่างไม่นั่งวะ
เคยป่ะ เคยป่ะ
ปิดเสียงไหม
พังแล้วมั้งล่ะโทรศัพท์
เคยป่ะ
เฮ้ยใครข้าวกินบนรถวะ กินมันติดรถ เอายังไม่หยุดอีก เอาลงไปหน้าเลยลงเลยลงไปหน้าเลย
เคยป่ะ
โทษครับ
เอาง่วงไม่กลับไปนอนบ้านวะโอ้โห ยังไม่เกรงใจกันเลยเว้ยคนเราสมัยนี้
เคยป่ะ
เฮ้ย วาปะวะฮะ เฮ้ยกูเองเยี่ยม
เอ้า ไอ้ปอน
ไปไหนมาวะโอ้โหไม่เจอนานเลย
บ้าน ไอ้ยอด
โอ้โหคิดถึงโคตรเลยโอ้โห
เฮ้ยแต่
เออคิดถึงว่ะเออคิดถึงมากเลย
เฮ้ย ใครอ่ะ
เออ
เพื่อนมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยเสียงดังยิบหายคนจะนอน
เป็นไรยัง
เคยป่ะ
เป็นไงบ้างกับเคยป่ะบนรถตู้ถ้าเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนหรือมีเหตุการณ์อื่นนอกเหนือจากนี้คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและตอนนี้ครับเดอะสกาของพวกเรามีช่องใหม่ครับชื่อว่าเดอะสกาเอนเตอร์เทนเมนต์ครับและจะมีรายการและโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะมาครับฝากกดเป็นแฟนแบบนี้เลยครับ และจะมีโปรเจกต์ใหม่มาแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เฮ้ยรถตู้เขาห้ามถ่ายวิดีโอ กลัวคนอื่นเขา
ครับ เก็บก่อนเก็บก่อน